สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ vatemax Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ Zip กันนั่นเอง มาเริ่มที่ Passive Skill นะครับ เมื่อทำการพองตัวเนี่ย กด skill 2 จนสุดแล้วเนี่ย มันจะทำการเผาศัตรูรอบๆตัวนะครับผม ไม่ใช้โดน creep จะโดนแรงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ท่านี้เคลียร์ creep ได้เหมือนกันนะ ต่อมาคือ skill ที่1นะครับ เป็นการ stun เป้าหมาย แล้วก็ทำการเชื่อมโยงกับอีกตัวหนึ่งนะ damage ที่ถูกลิงก์กันอยู่เนี่ยจะถูกส่งไปหาอีกเป้าหมายที่โยงกันอยู่ด้วยนะ เพราะฉะนั้นจังหวะที่เราโยงเสร็จแล้วเนี่ย ก็ทำ damage ใส่อีกตัว อีกตัวก็จะเจ็บด้วยนั่นเอง ถ้าเกิดโดนเป้าหมายเดี่ยวๆจะทำการ slow ศัตรูด้วยนะครับผม ถ้ายังโยงกันอยู่จะติด damage เผานะครับ แล้วก็การดึงจนขาดก็จะเกิด damage เวทขึ้นเหมือนกันนะ ต่อมาคือ skill ที่2นะครับ เป็นการอม creep หรืออมเพื่อนหรืออม creep ป่าเข้าไปในปากนะครับ แล้วทำการเพิ่มเลือดของตัวเองด้วยนะ ยิ่งมี unit เยอะเท่าไหร่จะยิ่งเพิ่มเลือดได้มากเท่านั้นนะครับผม แล้วอะไรก็ตามที่อยู่ในปากเราจะไม่ได้รับ damage จากภายนอกเลยนะครับ เรารับเต็ม แล้วขณะที่เรารับ damage ไปเนี่ยเพื่อนที่อยู่ในท้องเราเมื่อออกมาจะได้รับเกราะนะ จะเยอะขึ้นตาม damage ที่เราได้รับนะครับผม ต่อมาคือ skill ultimate นะครับเป็นการกลิ้งไปในทิศทางที่เลือกนะครับ ถ้าชนกำแพงหรือสิ่งกีดขวางจะทำการเด้งเปลี่ยนทิศทาง แล้วก็จะกลิ้งได้ไวขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดกลิ้งตรงๆ ไม่มีสิ่งกีดขวางจะกลิ้งช้าลงเรื่อยๆนะครับ เนี่ยจะกลิ้งได้หนืดลงนะครับ ถ้าไม่ชนอะไรเลย ถ้าทำการกลิ้งโดยยังไม่พองตัวนะครับ จะติด delay การพองตัวนิดหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดเราพองอยู่แล้ว เราสามารถกด ulti แล้วกลิ้งไปได้เลยนะ อันนี้เป็น trick เล็กๆ น้อยๆ ช่วยลด delay ในการกด skill ulti ได้นิดหน่อย ส่วน rune ใช้ Golden Protect p o w e เหมือนโรมมิ่งปกติเลยนะครับผม ส่วนพลังแฝงเลือกเอาตามถนัดได้เลยนะครับผม ส่วนไอเทมก็เซตประมาณนี้นะครับ เอาละครับมาดูในตัวเกมกันดีกว่านะครับ เริ่มเกมมาเราต้องดึง creep กลางไว้ก่อนนะครับ คืออม creep กองแรก 3 ตัวให้ได้นะครับ อยู่แถวๆป้อมแรกนะครับ แล้วก็ทำการหันหน้าเข้าไปจังหวะที่ creep เดินมา ถ้าเกิดทำได้เป๊ะเนี่ย มันจะดูด creep ได้ 3 ตัวนะ ก็การทำแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ creep อีกฝั่งอะเข้ามาชนป้อมเรา แล้วการที่ creep มาชนป้อมเราจะทำให้ป้อมเราช่วยตีเคลียร์ creep ได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ และอีกฝั่งอ่ะจะเข้ามาเคลียร์ creep ได้ช้ามาก เราจะได้เดินเกมก่อนนะ อันนี้คือผลดีของ Zip นะครับในช่วงต้นเกม อันนี้ก็เป็นอีกความสามารถหนึ่งนะครับ Zip เป็นตัวที่สามารถกันเวทได้ 100%เลยนะ ถ้าเกิดศัตรูไม่มี skill เอาไว้ขัดเอาไว้หยุด Zip สามารถกด sprint แล้วเข้าไปอม creep ออกมาดื้อๆอย่างนี้ได้เลยคืออีกฝั่งก็เหวอแหละ แล้วเมื่อสักครู่นะครับจะสงสัยว่าทำไมแกร็กดึงไม่ไปนะครับ ขณะที่ Zip ง้างปากนะครับ เราจะกัน CC นั่นเอง อันนี้เป็น trick อีกข้อหนึ่งนะ ก็เป็นการทำลายฟันเฟืองอีกฝั่งหนึ่งที่ต้องการเข้ามาเวทนะครับ อันนี้ก็สมเป็นหน้าที่ของ Zip แล้วล่ะ มันไม่มีตัวไหนที่ทำแบบนี้ได้นะ ที่เป็นโรมมิ่งอยู่ตัวเดียว1ต่อ4แล้วไปอม creep buff ออกหนีมาจากศัตรูได้อย่างเงี้ย เรียกได้ว่าโรมมิ่งตัวเดียวกันเวท1ต่อ4ได้เลยนะ ในจังหวะเมื่อสักครู่ แต่เกมนี้เนี่ยเป็นแกร็กนะครับ เราค่อนข้างที่จะแพ้นิดนึงนะ คือในจังหวะที่เพื่อนโดนดึงไปผิด position เนี่ย โดยปกติเนี่ย zip มันจะยืนเกาะพวก mage พวก carry ขาตายที่แบบหนีช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดทันทีที่ไอตัวพวกนั้นเนี่ยโดนดึงไปอะ zip มันจะตามไม่ทันนะ ก็เกมนี้นะครับเราก็จะเอามาแก้เป็นอเลสเตอร์นะครับ เราสามารถอมเพื่อนให้หลุดจากการจับของอเลสเตอร์ได้นะ แล้วก็เป็นจับของโอเมนก็ดึงได้ขาดเหมือนกันนะ คือ zip กัดโซ่ขาดเลย รั้งไว้ไม่อยู่จริงๆ ตัวนี้ ก็ในจังหวะเข้า teamfight นะครับ ก็อยู่ใกล้ๆ carry ไว้นะครับผม ถ้า carry เราใกล้จะโดนไปชิดตัวเมื่อไหร่ เราก็เข้าไปอมนะ แต่ตานี้เป็นเอเลนดอร์นะ เพราะฉะนั้นผมค่อนข้างที่จะเล็งมันลำบากนิดนึง แต่ว่าในจังหวะที่นัวๆกันเนี่ย เราอมเข้ามาอยู่ในท้องเรา แล้วเราก็รับ damage แทนเพื่อยื้อ fight ให้เพื่อนมาเติมได้ทันนะ ก็ทำหน้าที่เป็นหลอดเลือดแทนเพื่อนนะครับผม คือรับ damage แทน carry นั่นเอง carry เราจะได้รอด แล้วเป็นการยื้อ fight ให้เพื่อนเรามาเติมได้ทันนะ อันนี้ก็เป็นการสละชีพของ zip ที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆเลย ก็จะเห็นได้ว่า carry เรารอดแล้วกลับมาเก็บ kill ได้นะครับผมในจังหวะนี้ ก็ในจังหวะอยากเสริม damage ใส่ object ก็สามารถกด skill 2ได้นะครับผมมันจะช่วยเผา damage ขึ้นมาได้เป็นเวทนะ แต่ว่าเก็บไว้ save เพื่อนดีกว่านะ ถ้าเกิดเราไม่ชัวร์ในจังหวะนั้นว่าศัตรูดักอยู่หรือเปล่า จริงๆ เราก็ตัวติดกันเพื่อ save carry นั่นแหละครับ แต่ว่าเกมนี้มันเป็นเอเลนดอร์บางทีผมตามเขาไม่ได้จริงๆ คือบางทีมันจู๊กันเองอย่างเงี้ย ก็ต้องดูด้วยว่า comp เราเหมาะหรือเปล่า แต่จริงๆมันก็เหมาะแหละ แต่ว่าต้องรู้กันนะสำหรับตัวเอเลนดอร์เพราะว่าส่วนใหญ่ carry แต่ละตัวมันก็หนีเองไม่ได้ใช่ไหมก็จะไม่ค่อยมีปัญหาตรงนี้หรอก อันนี้พูดให้ฟังเฉยๆว่าถ้าเป็นเอเลนดอร์ก็ต้องนัดกันกับเพื่อนนิดนึงนะ ว่าจังหวะที่แบบจะโดนแล้วก็ไว้ใจเรานิดนึง ก็ประมาณนี้แหละครับใน teamfight ตัวไหนที่แบบกำลังจะอยู่ในวิกฤตเราเข้าไปอมเลยนะ คือเข้าไปเพื่อรับ damage แทนเพื่อนนั่นเอง ส่วน ulti นั้นสามารถใช้หนีหรือใช้เปิดก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่สถานการณ์เลย อันนี้จะเห็น mana zip นะครับ เมื่อเข้า teamfight จบแล้วอ่ะ mana มันหมดเกลี้ยงเลยนะ zip มันใช้ mana ค่อนข้างเยอะนะ ผมเลยแบบหยิบเอาเป็นพลังแฝง mana refill มานะ แต่ว่าถ้าใครคิดว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาตรงเนี้ยก็เอาเป็นพลังแฝงอื่นก็ได้นะ อันนี้ไม่ได้บังคับเท่าไหร่ ก็ในจังหวะเข้า teamfight นะครับปาหนึ่งหย่อนเข้าไปใน fight เรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวถ้าโดนมันก็มีประสิทธิภาพเองใน teamfight Skill 1มีการใช้อีกแบบหนึ่งด้วยนะ ในจังหวะที่เห็นศัตรูกำลังตี object เรากด skill 1อัด object นั้นเพื่อให้โยงไปหาศัตรูอีกตัวหนึ่งได้นะ ก็โดยปกติพวก object อะทีมเขาจะยิ่งรีบ burst ให้ตายนะครับ เพราะฉะนั้นในจังหวะที่เราโยงแล้วทีมเขาไม่รู้กันเนี่ย เจ็บหนักมากเลยนะ ถ้าเกิดโยงกับ object นั้นอยู่ ในจังหวะตีมังกรมังกรเล็กอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้นะอันนี้พูดถึงข้อดีไปแล้วนะครับ มันก็จะเป็นการ save เพื่อนแบบน่าเกลียดน่าเกลียดแบบนี้แหละ แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะ zip เป็นตัวค่อนข้างบางมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นออกแหวนจะค่อนข้างคุ้มที่สุดนะ เพราะว่าในจังหวะที่ zip เข้าไปเช็คพุ่มอ่ะ ถ้าเกิดโดนจับอ่ะ zip มันก็หนีลำบากนะ ถ้ากด ulti ไม่ทัน ยิ่งเกมนี้เนี่ยเป็นไอเลเซอร์กับเป็นแกล็กด้วยเนี่ย ถ้าโดนจับโอกาสรอดต่ำมากๆเลยนะ เพราะว่ามันจับทางนั้นเลย จับตายแต่จริงๆ เราสามารถใช้ท่าหนึ่งเช็คพุ่มได้เหมือนกันนะครับ แต่เมื่อสักครู่ผมก็พลาดเองด้วยแหละส่วนหนึ่ง ก็ในจังหวะเข้า teamfight ก็ดูนะครับว่าเพื่อนจะโดน damage จนถึงแก่ชีวิตหรือเปล่า ถ้าเกิดใกล้แล้วเนี่ยก็กด skill 2รอได้เลย เนี่ยจะเห็นได้ว่า skill ulti ของอเลสเซอร์ไม่มีผลนะครับกับ zip กด skill 2ก็สามารถอมเพื่อนให้พ้นจากตรงนั้นได้เหมือนเดิมนะ ก็ข้อเสียเหมือนโรมมิ่งตัวอื่นๆนะครับ ก็เคลียร์ creep ได้ห่วยนั่นเอง ก็ในจังหวะที่ศัตรูพยายามมาตีบ้านเนี่ย zip มันจะช่วยกันไม่ค่อยไหวนะ ก็เรียกได้ว่าถ้าเพื่อนมาช่วยไม่ทันในจังหวะนี้คือป้อมน่าจะแตกนะครับผม เราทำหน้าที่ได้แค่ป้องกันเพื่อนนะครับ หรือว่าปั่นป่วนใน fight เท่านั้นเอง แต่ประสิทธิภาพด้าน damage จะไม่ค่อยมีเลยนะ ก็เรียกได้ว่าจังหวะนี้คือเพื่อนเข้ามาช่วยไม่ทันนะครับ แล้วก็โดนจับไปเต็มรูปแบบเลย ก็เหมือนเป็นการซื้อ skill ให้เพื่อนนั่นเองนะ เวลาเพื่อนเข้ามาใน teamfight อีกทีมอ่ะจะไม่มี skill เล่นตัวอย่างเช่นจับอเลสเตอร์ใช้ไปแล้ว ulti ของแก๊กใช้ไปแล้ว เพื่อนเราจะ fight ได้สะดวกมากขึ้นนั่นเอง ก็ถือว่าไม่ได้สูญเสียเปล่าซะทีเดียว ก็ถือเป็นการทำหน้าที่โรมมิ่งโดยปกตินะครับผมในการซื้อ skill ให้เพื่อน ตัว zip จะต้องอยู่กับเพื่อนเกือบตลอดเวลาเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดอยู่แยกกับเพื่อนตัวมันจะค่อนข้างไม่มีประโยชน์เลยนะ เพราะฉะนั้นการเล่นตัวนี้ค่อนข้างที่จะต้องมีทีมเวิร์กที่ดี ถึงจะดึงประสิทธิภาพตัวมันออกมาได้สูงสุด ก็ถ้านับโรมมิ่งที่สามารถเล่นคนเดียวได้ด้วยตัวเองก็น่าจะมีแค่ริกเตอร์นะตอนนี้ที่ผมนึกออก ถ้าเป็นตัวอื่นมันเป็นการจับจังหวะคอย save เพื่อนคอยช่วยเพื่อนทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็มีอีกตัวที่ไม่รู้ว่านับหรือเปล่าก็คือเวเรสซึ่งปัจจุบันมันค่อนข้างที่จะมีตัว burst เยอะมาก แล้วเป็นตัวที่ค่อนข้างพิวเยอะมากเวเรส roam ปัจจุบันเลยไม่ค่อยมีความนิยมเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ตัดเลือดถูกออกเป็นชิ้นแรกๆนะครับผมเลยทำให้แบบเวเลสถ้าดูดเลือดไม่ได้มันค่อนข้างบางนะครับ ถ้าเกิดเราเอามาเล่นในตำแหน่งโรมมิ่งเราจะไม่มีตังค์นะครับ แล้วเวเลสไม่มีตังค์เนี่ยมันค่อนข้างแบบเหมือนกระดาษเลยอะโดน carry kite ยับก็แบบร่วงเร็วมาก ก็ประมาณนี้ครับ เดินไปเดินมาใน map นะครับ เปิด vision ให้เพื่อนๆ ในจังหวะเข้า teamfight นะครับ ก็ดูว่าใครรับ damage จำนวนมาก และคิดว่าน่าจะตายลงเร็วๆนี้แหละ เราก็เข้าไปอมได้เลยนะ ก็ในช็อตนี้นะครับ เราส่งยีน่าเข้าไปกลางวงนะครับ เพื่อรับ skill ทุกอย่างที่ศัตรูปล่อยออกมา แล้วเราก็กด ulti เข้าไปเพื่อเข้าไปกลางวง แล้วกด skill 2 save เพื่อนออกมาจากวงไฟนั่นเอง ก็โดยปกติยีน่าในจังหวะนี้คือใครเห็นก็ว่าตายนะครับ มี zip ตัวเดียวเท่านั้นที่ทำได้ ก็คิดว่าตัวมันค่อนข้างขี้โกงมากๆในระดับหนึ่งเลยนะ ถ้าคนที่เอาไปเล่นกับทีมได้เข้าขาและช่ำชอง นอกจากในการ save เพื่อนที่เป็นก็นั่นแหละครับ เรายิ่งอยู่ใน team fight ได้บ่อย เราก็จะยิ่งทำประโยชน์ในทีมได้มากขึ้นนะ ก็กด skill 2ไปเนี่ย เราก็ save เพื่อน save เพื่อนไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าจังหวะไหนมาเหมาะนะ เราสามารถ combo กับพวก fighter ขาตายได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะ ตัวอย่างเช่น ลากเอมิลี่ไปกลางวง fight หรือว่าลาก Wonder Woman ไปกลางวง fight อะไรพวกนั้นนะครับ ที่แบบปกติตัวพวกนี้มันกว่าจะเข้าไปในวง fight ได้อีกทีมมันก็หนีไปหมดแล้ว Zip สามารถลากตัวพวกนี้ไปกลางวงได้เลย ก็ด้วยวิธีการอมเพื่อนด้วย skill 2แล้วกด ulti ไปกลางวงนั่นเอง ก็หน้าที่ของเราก็คือ save เพื่อนนะครับ แต่จริงๆเรามุ่งเน้นไปที่ mage หรือว่า carry ที่เป็น damage หลักของทีมนะโดยปกติ แต่ว่าใน team fight เนี่ยถ้ามันไม่ได้เป็นตัว assassin จัดๆขนาดนั้น เราก็ไม่ต้องกังวลขนาดนั้นก็ได้นะ ดูแนวหน้าของเราที่เข้าไปรับ damage ก็ได้ ถ้าเกิดตัวนั้นรับ damage ไม่ไหว เราก็ไปอมเพื่อนออกมาจาก fight ก็ได้นะครับผมก็ดูลำดับความสำคัญนะครับ ว่าใน team fight ตอนนั้นเราต้องรักษาใคร แต่เกมนี้นะครับ อีกทีมเป็นตัวจับๆทั้งนั้นเลย เราต้องส่งตัว fighter หนาๆเข้าไปก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็นยีน่าหรือเซฟิตแล้วเราก็คอย save นะ แต่ในจังหวะนี้นะครับ เราโดนดึงเข้าไปซะเองนะ แต่ก็ไม่เป็นผลเสียนะครับ ถ้าเพื่อนตามทันนะอันนี้วงเล็บไว้ตัวใหญ่ๆเลย ถ้าเพื่อนตามทัน มันจะไม่เสียเปล่านะครับ เพราะศัตรูพยายามใส่ skill เราไปจำนวนมากแล้วเนี่ยศัตรูเสีย ulti ของอเลสเซอร์ไปแล้ว เสีย ulti แก๊กไปแล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อนสามารถเข้าได้สุดตัวเลยนะ ในจังหวะนี้ ก็ในจังหวะที่เราตายอยู่นะครับศัตรูก็เนียนเอา Dark Slayer ไปนะครับ ในจังหวะนี้เราก็ต้องรอตั้งรับนะครับ เพราะว่าในจังหวะนี้เพื่อนขึ้นบ้านแล้วพลาดกันนะครับผมแล้วก็ตัวเรา low ทุกตัวเลยนะ แล้วก็มีคนตายด้วย เพราะฉะนั้นในจังหวะนี้คืออีกทีมอ่ะมีโอกาสที่จะเอา Dark Slayer ไปอย่างง่ายดายนั่นเอง เพราะว่า timing นี้เหมาะสุดๆเลย เราไม่มีความสามารถที่จะไปฝืนสู้ตรงนั้นนะ เพราะว่าถ้าพลาดมาแพ้เลย เพราะคนเราน้อยกว่า ก็ทำการดักเป็นโซนๆไว้เพื่อทำการเข้าตีศัตรูนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยอีกฝั่งมันเป็นแกร็กไง แกร็กอเลสเตอร์คือคู่เนี้ย ถ้าเกิดใครโดนดึงไปอ่ะแล้วเพื่อนตามไม่ทันอ่ะคือตายอย่างเดียวเลยนะ เพราะว่ามันเป็นคู่จับตาย แล้ว Zip มันเข้าไป save ยากด้วยนะครับ เพราะว่าระยะการถูกดึงเข้าไปมันค่อนข้างลึกมากนั่นเอง Zip มันตามไม่ค่อยทัน แต่ว่าในจังหวะนี้เราสามารถเข้าไป save เพื่อนได้ทันนะครับ เพราะว่าเขาดึงในระยะใกล้ แล้วก็ยีน่าเป็นตัวที่ค่อนข้างอึดพอประมาณเลยนะ เราเลยเข้าไป save ได้ทัน ถ้าเกิดเป็น mage carry หรือ assassin โดนดึงไปมันแทบจะตาย 100% อยู่แล้วนะ ไม่มีโอกาสที่เราจะเดินเข้าไปใกล้ๆได้ทัน ก็ในจังหวะนี้นะครับศัตรูฝืนที่จะมาขึ้นบ้านนะครับผมทั้งๆที่เราสามารถเคลียร์ creep ได้ก่อนแล้ว เขาโถมเข้ามาแล้วอีกครึ่งหนึ่งถอย เป็นโอกาสดีนะครับที่จะสวนเขากลับไป ในจังหวะขึ้นบ้านนะครับ ต้องดูดีๆด้วยนะครับว่ามี creep หรือเปล่า ถ้าไม่มีเนี่ย แล้วพยายามฝืนจะขึ้นมันก็จะไม่ได้อะไรอยู่ดี เพราะว่าป้อมเพื่อนไม่สามารถตีให้แตกได้ แล้วมันก็จะเป็นบ่อกเกิดของหายนะนะว่าเข้าแล้วออกไม่ได้นั่นเอง ก็ในจังหวะที่อีกทีมพลาดเสียขบวนกันแล้วนะครับ zip สามารถใช้ combo skill 2กับ ulti เพื่อไล่ศัตรูได้แบบสุดทางได้เหมือนกันนะ เหมือนในช็อตนี้นะครับศัตรูก็เข้ามาโถมใส่เรานะครับ แล้วก็เพื่อนเราก็ตามมาได้ทันนะ เลยสามารถเก็บศัตรูไปจน ace ได้เลยนะครับ ในจังหวะนี้ แล้วเราก็ทำการอม creep เพื่อมาจบบ้านได้นั่นเอง โดยปกติแล้วอ่ะ combo ของเราจะเป็นการกด skill 2แล้วกด ulti นะครับในการลาก creep มาไกลๆ แต่ตอนเนี้ยเราใช้ ulti ในการที่จะไล่ศัตรูในช็อตแรกไปนะครับ ก็นั่นแหละครับ การเล่น zip ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะ ก็เข้าไป save เพื่อนให้ทันก็ถือว่า success แล้วนะ แล้วอะไรที่เป็น detail เล็กๆน้อยๆก็คือการเวทหรือว่าไปป่วนป่าเขาคืออม buff เขาหนีอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นจุดเด่นของ zip นะครับ ที่สามารถทำได้ แล้วการชะลอ Dex Monster ไม่ให้ตายหรืออม creep ในการจบบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปฝึกกันดูได้นะครับสำหรับตัว zip หลักๆก็คือยืนเพื่อ save เพื่อนให้ทันนะครับ คือยืนในระยะที่แบบคิดว่าน่าจะมีภัย มี assassin มาล้วงตรงนี้ หรือว่าเพื่อนใกล้จะตายแล้วเราเข้าไปอมได้ทัน อันนี้ก็ถือว่า success แล้ว โอเคครับ อันนี้ก็เป็นแนวๆการเล่น zip ของผมนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ จะเป็นตัวอะไรต่อไปนั้นรอติดตามนะครับผม ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ